และนี่นะครับก็คือสินค้าตัวใหม่ล่าสุดของทางร้าน PROUD Autoparts นะครับนั่นก็คือปุ่ม Driving Select นะครับมาพร้อมกับ Push Start Button นะครับผมซึ่งคันนี้เลือกติดตั้งใน AUDI TT MK3 นะครับสวิตช์เนี่ยมีเสียง clicky นะครับผมเป็นสินค้าของ Bosch แท้นะครับเราพามาชมกันดีกว่าว่าพวงมาลัยเดิมเนี่ยของลูกค้าเป็นยังไงนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเดิมรถลูกค้านะครับจากปกติเนี่ยจะต้องสตาร์ทรถนะครับหรือดับเครื่องเนี่ยผ่านปุ่มนี้นะครับหรือจะเป็นการเข้าโหมดการขับขี่นะครับจะต้องทำผ่านคอนโซลตรงกลางนะครับ หลังจากติดตั้งในส่วนของ Driving Select เนี่ยไม่ต้องเลยครับสามารถปรับผ่านพวงมาลัยตำแหน่งของการติดตั้งก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ก็จะ ทำให้มีความสวยงามโดดเด่นนะครับรวมถึงสามารถใช้งานได้จริงนะครับผมหลังจากติดตั้งเสร็จเนี่ยหน้าตามจะเป็นยังไงและฟังก์ชันใช้อะไรได้บ้างลองชมได้เลยครับ